สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมที่ดินใกล้เมืองครับ แปลงนี้พิกัดใกล้ๆกับตลาด แปดเก้า พลาซ่า อยู่โซนสารภีหนองผึ้ง ห่างจากตลาดเพียง หนึ่ง กิโลเมตรครับผม และแปลงนี้ครับเดินทางเข้าถนนวงแหวนรอบหนึ่ง หรือถนนเส้นมหิดลเพียง ห้า นาทีเท่านั้นเองครับ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ตารางวาครับ เป็นแปลงสี่เหลี่ยมสวยมากๆครับ หน้ากว้างประมาณ สิบเจ็ดคูณสิบแปด เมตรครับ ราคาลดพิเศษแล้วเหลืออยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทเท่านั้นเองครับ ราคานี้รวมค่าโอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวแปลงหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ อยู่ในเขตชุมชน ไม่เปลี่ยวไม่เหงาแน่นอน ถนนน้ำไฟพร้อมมากๆครับสำหรับแปลงนี้ การเดินทางเข้าออกเมืองก็แสนจะสะดวกสบาย จากแปลงเนี่ยครับ เดินทางไปสนามบินเพียง แปด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ อาหารการกินก็หาง่ายมากๆครับ เข้าถึงแทบจะทุกแอป หรือวันไหนจะชิลๆซื้อกับข้าวเองที่ตลาดก็ยังได้ ไม่ว่าจะซื้อเพื่อลงทุนหรือเพื่ออยู่อาศัยยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ ชื่นชอบแปลงนี้ยังไงฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อที่พี่ๆจะได้ไม่พลาดที่ดินแปลงสวยๆทำเลแบบคัดพิเศษในจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ